สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง สิบห้านาฬิกา
รถทางซ้ายรอให้ขบวน
สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ขณะนี้นะครับ ไปไปไป ไปเลยไปเลย อ่ะ นะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับนี่ให้ชมเบื้องหลังด้วยนะครับ ชมด้านหน้าด้วยด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เก็บภาพบรรยากาศด้านหลังให้พี่น้องรับชมด้วยนะครับ อ่าให้รับชมทั้งด้านหลังด้านหน้านะครับว่าข้างหลังนี่ นะครับก็จะมี พี่น้องท่านใดเตรียม แจกน้ำแจกนมขนมนมเนยให้แก่ คนท้องคนชราผู้พิการนะครับนี่ หารถคันแรกคันสอง นะครับนี่ ใกล้จะถึงหลวงตาแล้วนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ขณะนี้ก็ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ ครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านจำวัด ที่โรงเรียน บุ่งคล้าวิทยาคมนะครับ
มีพวงมาลัยขึ้นมาแล้ว
โอ้ รถสิบล้อเบรกไม่อยู่นะครับเบรกแตก อ่าอยู่ด้านหลังนะครับ
เลยครับรถกู้ภัยทางทางในทีมเดินทีมงานเดินหน้ามาเลยนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังประสานให้รถกู้ภัยนะครับรีบวิ่งมาก่อน นะครับเพราะว่ารถสิบล้อกำลัง อ่าคันที่เบรกไม่อยู่กำลังชิดซ้ายบนไหล่ถนนนะครับ อ่ะนะครับนู้นนะครับ มองไปไกลๆนะครับพี่น้องมองไม่เห็นแน่นอนนะครับ กำลังหลบลงไหลถนนแล้วนะครับ ขณะนี้ก็คันที่เบรกแตกลงไหลถนนแล้วนะครับ หาที่จอดได้แล้วก็ปลอดภัยดีนะครับ สาธุสาธุครับ ขณะนี้เหลือประมาณหนึ่งกิโลกว่านะครับก็จะถึงแล้วนะครับ นะครับ ก็สิบล้อนะครับเบรกแตกแต่ก็ไม่ได้รับอันตรายสักคนนะครับ อ่า โชเฟอร์ท่านก็ประคับประคองนะครับเพื่อที่จะ ให้รถนะครับ ลงริมถนนนะครับ อ่าเพื่อที่จะชัดได้ให้มันให้รถได้ชะลอความเร็วนะครับ อ่าแต่ถ้าเอาไม่อยู่พี่น้อง อ่าคิดสภาพไม่ออกนะครับบารมีหลวงตาคุ้มครองนะครับ <laughs> เพราะว่า ด้านหน้านี่รถกู้ภัยอาสาหลายคันนะครับมากนะครับ อ่า เบรกแตกนะครับอาจจะย้ำเบรก ในขณะที่ชะลอนะครับก็อาจจะทำให้ เบรกของท่านแตกนะครับ บุญบารมี หลวงตาคุ้มครองนะครับ ขณะนี้กำลังมีหมอ กู้ภัยเสียงอยู่ด้านหลังนะครับ ท่านได้มาช่วยนะครับเพราะว่า พี่น้องของเรากู้ชีพกู้ภัยเราไม่ทิ้งกันนะครับ สาธุสาธุครับ นะครับ อ่ะนะครับ จับไว้นะครับ นมให้คุณยายไปกินเลยนะครับเด้อให้คุณยายไปดื่มเลยนะครับเด้อดอกไม้ไปไหว้พระครับ
มาไล่นี่เฮ็ดจังได
ฮะพวกมาไล่ให้คุณ ให้ให้หลวงตาให้
เอานมให้คนท้องหน่อยค่ะ
คนท้องอยู่ตรงไหนครับ
นี่เด้นี่เด้
โอ้ สาธุครับอ่ะให้คนท้องนะพี่เด้อเป็นมงคลเด้อของหลวงตานะครับเด้อ ครับ สาธุสาธุกับวางได้เลยเด้อทางหลังนะพี่ อ่ะขณะนี้นะครับ มาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ ครับมาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสียตั้มเจนี แล้วก็ทางเพจตั้มดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ